เสียเงินซื้อ magazine นะคะเรามีไอ้นี่เราก็พึบโหลดเข้ามาเราก็จะรู้ว่า
อืม
เดี๋ยวเรานำเสนอนิดนึงอ่านี่ก็คือเขาจัด
อ่ะ
scene มาอย่างนี้
ฮะ
เวลาเราจะจัดงานเนี่ยพวก fashion week เนี่ยเราก็สามารถที่จะดูตรงนี้อิงได้ว่าเขามายังไง
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลมันกว้างขึ้นสำหรับทุกคน
แน่นอนค่ะ
คุณอรภัคแล็ปท็อปเนี่ยมันมีคีย์บอร์ด
ค่ะ
ไอเนี่ยคีย์บอร์ดมันเป็นอยู่ในจอเนี่ยมัน
คือคีย์บอร์ดมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นคีย์บอร์ดที่มากับเครื่อง
ฮะ
แต่คีย์บอร์ดที่เราจะต้องซื้อมาเพิ่มเนี่ยราคาสี่ประมาณ สี่พัน บาทเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือเราจะวางอย่างนี้แล้วก็พิมพ์เหมือนคอมเลย
อ๋อ
แล้วเราก็มีโปรแกรมพวกแบบ PowerPoint อะไรอยู่ในนี้ด้วยอะ
ครับ
ค่ะ ก็
ภาษาไทยยังไม่ได้
ภาษาไทยได้แล้ว แต่ว่ายังมันยังมีปัญหาเรื่องยังไม่สมบูรณ์แต่คือตอนนี้คือเขาก็
อืม แต่คงเร็วๆนี้
คงเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
อ่าลองดูนะคะ เขาก็จะมีคีย์บอร์ดนี้
พิมพ์ได้อ๋อนี่ภาษาไทยก็มีแล้วโอเค
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าปัญหาคือว่าเราต้องใช้วิธีก๊อป
อ่าฮะ
แล้วไป paste ไปแปะก๊อปแปะในอีเมลเพราะว่าคีย์บอร์ดแอปของคนไทยเนี่ยยังยังไม่สมบูรณ์
อ๋อ ฮะ ฮะ
อันนี้จะดีกว่า
อ่า
ที่จะนั่นนะคะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องพัฒนาไป
ใช่ค่ะอ่าให้ดูเปียโน
ฮะ
อันนี้ขำๆนะคะ
อืม อืม
อ่าอันนี้เล่นเปียโนสำหรับนักดนตรี อ่าซึ่งก็คือว่าเราก็สามารถที่จะเนี่ยเล่นคู่กันยังได้เลยสองคนนะ
ฮะ ฮะ
อันนี้เป็นโปรแกรมที่ดังมาก โปรแกรมเปียโนเนี่ยค่ะ
ฮะ
ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เราเอ่อเขาเรียกว่าเพลิดเพลินได้เหมือนกันนะคะ
อืม คุณอรภัคผมถามซิว่า
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย ในพัฒนาการในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอรภัคก็เห็นพัฒนาการจากก่อน
ค่ะ
iPhone ก่อนอะไรแล้วมามีของพวกเนี้ย
ค่ะ
จากนี้มันจะไปไหนต่อ
มันก็มันก็ไปไกลอะค่ะ
แล้วมันไม่เหมือนกันเหรอคุณอรภัคสมมติผมเป็นนักธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจเขาดูอยู่เนี่ย
มัน มัน ค่ะ ค่ะ
โหลงทุนทำ iPhone ทีลงทุนทำ iPad ทีป่ะไม่ใช่
อ๋อ มันอย่างนี้ค่ะ แอปพลิเคชันที่โหลด อย่างของ ที เอ็น เอ็น เนี่ยทำแต่บน iPhone
อืม
มันจะเป็นหน้าจอเล็กใช่ไหมคะ
อืม
ก็ใช้ในนี้ได้ แต่พอมาเป็นบน
อืม
iPad เราต้องกดขยาย ซูม ซึ่งความชัดเจนมันจะพิกเซลไม่ชัดมาก แต่มันก็ทำได้เหมือนกันโดยไม่ต้องลงทุน
อ๋อ มันก็พออ่านได้แต่ว่าภาพมันจะไม่ชัดเท่า
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขียนมาเพื่อ
ครับ
iPad โดยเฉพาะเนี่ย ภาพมันจะพิกเซลมันจะชัดกว่า
อืม
มันจะมีทั้งสดและไม่สดเก็บเก็บอยู่ในนี้ถ้าจะสดก็มีมีโฆษณาอีกด้วยต่างหาก
อืม อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำแอปพลิเคชันใส่ตรงนี้เนี่ยเขาพูดถึงโฆษณาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถโฆษณาได้
อ๋อ เดี๋ยวนี้นี่คือหนักเลยค่ะ เขาใช้วิธีการโฆษณาตาม location
หมายความว่าไง
หมายความว่า ถ้าเราเนี่ยซื้อเสื้อผ้าสมมุติว่าเราไปที่ของซาร่าเนี่ย เขาจะให้เลือก location เลยว่าเราอยู่ที่ไหนในมุมโลก
อืม
เพื่อที่ว่าจะ
ในโลกเลย
ในโลกเพื่อที่จะว่าจะโฆษณาตามถูกจุด
อืม
สมมุติพี่อยู่อเมริกา
อืม
พี่ก็เลือกอเมริกา
อืม
เพราะว่า Product ของแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วทีนี้มันก็เป็นที่มาที่ไปของ location based marketing
อืม
ซึ่งหมายความว่าเป็นการทำการตลาด
การตลาดเฉพาะที่
ผ่าน เฉพาะที่เฉพาะมือถือที่คนนั้นอยู่อะเช่น
อืม สมมติคุณอรภัคเดินไป
ค่ะ
พารากอน
ค่ะ ก็สามารถ
กดปั๊บก็จะรู้เลยว่า อยู่ในกรุงเทพอ่ะสมมติอยู่ในกรุงเทพ
คือณ คือคือคือณจุดนี้คือเลือกได้แต่ประเทศ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเลือกตามอำเภอหรือตามอะไรเนี่ยเขายังไม่ลึกซึ้งขนาดนั้นแต่
แต่สมมติอยู่ประเทศไทย
ค่ะก็เลือก
ก็จะมีแฟชั่นไลน์ชุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สมมติ
ใช่ค่ะ
ก็จะเสนอมาเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวนะคะ
ฮะ
บางทีมันเป็นโฆษณาวิ่งอะค่ะ โฆษณาวิ่งวิ่งเลยว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นวิ่งเหมือนตลาดหุ้นอะค่ะ
อืม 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 อืม
แล้วพอเรากดพืดเข้าไปเราก็ไปที่เว็บนั้นเลยทำให้เหมือนกับว่าการโฆษณา
อ๋อถ้า ดูดูบนจอทีวีกดไม่ได้ใช่ไหมอ่า
ใช่แต่อันนี้คือกดได้
ฮะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ อ๋อพูดมาแล้วพูดไม่หยุดค่ะ Yellow Page
อ่า อืม
อันนี้ก็คือว่ามันเป็นบน iPhone นะคะแต่ว่าเราก็ไปโหลดมาใส่บน
อืม
iPad
อืม
แล้วเราก็สามารถค้นหาโรงแรมค้นหาธุรกิจอะไรได้
กดคือกดธุรกิจได้เลย Yellow Page ธรรมดานี่แหละ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับธุรกิจ
ที่มันเร็วอย่างนี้เพราะว่าเป็นเทคโนโลยี สามจี ด้วยป่ะ
เอออันนี้คือเป็น
iPad ยังไม่เป็นแต่เมื่อกี้คุณต่อจาก iPhone คุณ
ใช่ค่ะคือว่าอันนี้เนี่ย
อ่า
iPad เนี่ยจะมีสองแบบ
อืม
แบบที่เป็นเอ่อ iPad ที่เป็น Wi-Fi บวก สามจี
อืม
ก็คือใช้เป็น wireless network ในบ้านได้แล้วก็เป็นแบบ
ครับ
สามจี
อืม
กับแบบหนึ่งคือแบบเป็นเป็นเป็น wireless อย่างเดียวที่แบบเป็น
ฮะ
Wi-Fi อ่ะ
ฮะ
ก็คือแบบนี้แต่เนื่องจากว่าเราใช้
ฮะ
iPhone อยู่แล้วที่เป็นสามจี
อืม อืม
เราก็ติดโปรแกรมชื่อโปรแกรม MyWi
อืมฮึ
ทำให้สามารถที่จะ ลิงก์เข้ามาได้ก็ใช้สัญญาณของ True เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ True ไม่มีโฆษณานะคะหมายถึงพูดให้
อืม อืมไม่เป็นไรเราออกช่องของเขาอยู่แล้วก็ให้เขาเถอะ
<laughs> ก็คือเอา ค่ะไม่บอกไว้ก่อนค่ะก็คือสามารถที่ว่าจะติดโปรแกรมนี้ได้ค่ะชื่อโปรแกรม
นะอืม อืม อืม
MyWi
อืม
เนี่ยค่ะโปรแกรม MyWi
อืม อืม
ซึ่งพอเป็นโปรแกรม MyWi ปุ๊บเนี่ยพอเรากด on เนี่ยเราก็คือเอาสัญญาณเนี่ยมาใส่นี่เลย
ฮะ ขนาดผมตามเนี่ยนะที่ผมชวนมาคุย <laughs> ขนาดผมตามเนี่ยผมยังตามไม่ทันเลย คุณอรภัคประเทศไทยเนี่ยมันมีความหลากหลายมากที่เขาบอกอะไรนะ
เออ ค่ะ อืม
digital divide คือ
ค่ะ
ช่องว่างทางดิจิทัลเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ของพวกนี้มันจะช่วยเหรอ มันไม่ทำให้คนอย่างคุณซึ่งเก่งอยู่แล้วเดินไปข้างหน้าแล้วคนข้างหลังอีกตั้งเยอะแยะทำไง
อันนี้มันขึ้นอยู่กับรัฐบาลค่ะ
อืม
ทุกๆรัฐบาลเนี่ยจะต้องมีการวาง infrastructure
อืม
ในการที่จะทำให้คนมีอินเทอร์เน็ตใช้
อืม
อย่างตอนนี้อินเทอร์เน็ตมีใช้แค่สิบเจ็ดล้านคน
อืม
มือถือนี่มีอยู่สามสิบกว่าล้านซึ่งซึ่งสิบเจ็ดล้านที่ใช้อินเทอร์เน็ตกับสามสิบกว่าคนที่ใช้มือถือเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคน
อืม อืม สามสิบกว่าล้านคนอืมอืม
สามสิบกว่าล้านคนนะก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยคือจะใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
อืม
อย่างในสามสิบกว่าล้านเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตจริงๆเนี่ยอาจจะมีแค่แบบสิบล้าน
อืม
ใช่ไหมคะซึ่งก็ไม่ได้เยอะตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้ค่าใช้จ่ายมันถูก
อืม อืม
นะแล้วอุปกรณ์มันถูก
อืม คือต้องมีให้ทั่วถึง
ให้ทั่วถึงนะคะ
ค่าใช้จ่ายถูก
ใช่ค่ะ
ประเทศอื่นเขาเป็นไงผมเห็นเขาผมเคยคุยกับคนเกาหลีเขาบอกเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ค่ะ ก็ประเทศอื่นนี่คือเขาเข้าถึงเยอะมากแล้วอัตราเนี่ยนะคะ
คนเข้าถึงอินเทอร์เน็ต
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองคิดไหมคะว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ใน อืม
เขาเข้าถึง สามจี เนี่ยอย่างในอเมริกาเนี่ยเข้าถึง
อืม
สามจี มากขึ้นกว่าเรา
อืม
เครือข่ายใหญ่กว่า
อืม
เราก็มี สามจี อยู่นิดหน่อย
อืม
อินเทอร์เน็ตเราก็เข้าถึงน้อย
อืม
ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยคนเขาจะยิ่งฉลาดไปเรื่อยๆ
อืม
ส่วนประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยก็จะถอยไปเรื่อยๆถ้าตามไม่ทัน
อืม อืมมันขัดกันนะกำลังพัฒนาและถอยอืม
<laughs> มันก็คือจะเกิดว่าเป็น
ฮะ ฮะ
ปัญหาในเรื่องของไอ้อย่างมีเวลามีเทรนด์ในเรื่องของ globalization เนี่ย
อืม
เราก็คือว่ากลายเป็นว่าคนเข้าไม่ถึงพร้อมกันนะ
อืม
ทีนี้ก็จะหนักละ
อืม
แล้วก็เกิดการล่าอาณานิคม อย่างเช่นการสั่งซื้อหนังสือเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราเล่นลองไปซื้อหนังสือเมืองนอกมาเยอะๆเนี่ย
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยพัฒนาแอปพลิเคชันอย่าง Amazon
อืม
อย่าง Zinio ตะเกียนะคะ Digital Magazine เนี่ยถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราพัฒนาซอฟต์แวร์ไม่ทันเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อ
อืม อืม
license เขาอีกคือหมายถึงเอาหนังสือเราไปวางขายที่นู่นก็สุด
เอากลายเป็นภูมิปัญญาของเราอาจจะ
อาจจะไปถึงทางนู้นแต่
ปกหนังสือเราแต่แต่เราต้องผ่านเขา
ใช่อะแต่ไปอยู่ทางนั้น ใช่อะเพราะว่าโปรแกรมเราไม่พอไงคะเหมือนกับว่าอย่างอย่างเงี้ยเราจะดาวน์โหลด
อืม อืม
Kindle มาอ่าน
อืม
e-book มาอ่านอะไรมาอ่าน
อืม อืม
มันไม่มี support แล้วใครจะลงทุนไม่มี
อืม
venture capital
อืม
ปรากฏว่าต่อไปก็ไม่รู้จะทำยังไงนักธุรกิจก็คงจะต้องไปพึ่งพาพวกเว็บของทางต่างประเทศมันก็ทำให้ว่าพวกนั้นเนี่ย
อืม อืม พวกเขาก็เหมือนเป็นโบรกเกอร์ไปสิ
ได้ revenue ใช่อ่ะจะเป็นโมเดลโบรกเกอร์
อืม
แล้วได้ revenue sharing
อือฮึ
ก็เหมือนยังมีเว็บหนึ่งชื่อ create space dot com
ครับ
เป็นเว็บที่นักดนตรีเนี่ยสามารถไปขายเพลง
อืม
แล้วก็ขายหรือว่านักเขียนเนี่ยไปโพสต์ขาย
อืม
ขายได้
อืม
แล้วก็คือทางเว็บเนี่ยเขาก็จะได้ revenue sharing ที่มา host หมายถึงว่า
เขาก็เอาเปอร์เซ็นต์ไป
เอาเปอร์เซ็นต์ไป
อืม
ทีนี้เราเนี่ยยังไม่ทำเพราะถ้าไม่ทำปุ๊บเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยถ้ามีมีเทรนด์เข้ามาปุ๊บเนี่ย
อืม อย่างคุณอรภัคเพิ่งเขียนแล้วนะ Facebook อะไรพวกเนี้ย
ใช่อ่ะก็ก็คิดจะทำอยู่เหมือนกัน
อีกหน่อยก็ต้อง ไปขายผ่านเขา
ก็ ก็ทำแล้วค่ะกำลังจะออกอีกหนึ่งเดือนค่ะ
อืม อืม
เป็น iPad app เลยเป็นหนังสือ
อืม
ทำตลาดบน
อืม
Facebook เนี่ยค่ะแล้วก็อ่านได้
อืม ใช่แต่คุณก็ต้องไปขายผ่านเขาก่อนล่ะ
ใช่ค่ะเขาก็ได้ด้วยเราก็ได้ด้วยแต่เนี่ยค่ะมันเป็นปัญหา
เพราะฉะนั้นคนไทยก็ทำได้ใช่ไหม
ค่ะ คือคือ App Store เนี่ยคือโมเดลของ App Store เนี่ยคือทุกคนได้ตังค์
อืม
แต่ว่าตัว Apple ก็เข้ามากินหัวคิวด้วย
อืม
แต่ว่ามันจะต้องมีแต่อันเนี้ยก็อาจจะโอเคในเรื่องของ อุปกรณ์ iPhone iPad มันก็เป็นของ Apple อยู่แล้วแต่ในแง่ของสื่อการอ่านอย่างอื่นเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเช่นพวก magazine
อืม มีคู่แข่งไหม iPad เงี้ยมีคู่แข่งไหมพอพูดอย่างนี้แล้ว
เอ่อจริงๆแล้วคือคู่แข่งที่ทำได้เหมือนกันเป๊ะตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าคาดว่าต่อไปมีแน่นอนเพราะว่าโมเดลเนี่ยค่ะก็คือว่าตลาดของ
อืม อืม
iPad เนี่ยกับ Kindle เนี่ยก็ Kindle ก็คือเครื่องมือการอ่านเนี่ย
อืม อืม
มันมีส่วนที่มัน overlap หรือส่วนที่มันซ้อนกันอยู่ก็คือในเรื่องของการอ่านหนังสือบนดิจิตอล
อืม อ่านหนังสือฮะ
แต่คิดว่าต่อไปเนี่ยทาง Windows เองก็ต้องทำอะไรเหมือนกัน
โอเค
มันก็ต้องมี iPad ในรูปแบบของ Windows แล้วทำได้เหมือนอย่างนี้เลยอันนี้คือการ
อืม
predict trend นะคะว่าต้องมี
เพราะฉะนั้นโมเดลนี้มันไม่ได้แค่ขายของ คือวันนี้คนอย่าไปคิดว่ามาซื้อ
ค่ะ
iPad เพราะฉันมีไอ้นี่แล้วเท่
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็น
ก็ส่วนใหญ่จะคิดอย่างนั้น
อ่าแต่ว่ามันจริงๆมันมีความลึกมากกว่านั้นไปสู่แอปพลิเคชันไปสู่อะไรวันหลังต้องคุยกับคุณอรภัคต่อ
อ่า อ่าเนี่ยค่ะ แน่นอน พูดมาเยอะแล้วค่ะ
นะครับ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณอรภัคครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ